สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามา สรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ของงวดก่อนนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะแนวทางเข้านะคะสี่สิบหลุดนะคะ เก้าสามเข้านะคะแอดมินให้เด่นเก้านะคะ ศูนย์เจ็ดก็หลุดนะคะตัววิ่งเราก็มานะคะสำหรับตารางก็ได้เฮกันไปเนาะ ตัววิ่งเจ็ดนะคะ สรุปแล้วนะคะตัวเจาะก็เข้าชุดเด่นให้เลยนะคะเนาะเก้าสามแอดมินให้ตัวเลขแค่ไม่กี่คู่นะพี่น้องตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีหนึ่งมีศูนย์ มีห้า มีสอง มีเจ็ดแล้วก็มีเก้านะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ หนึ่งกับสี่นะคะเด่นหนึ่งและเด่นสี่นะคะ อันนี้นะคะใครชอบก็ตามนะคะจับคู่ได้นะหนึ่ง สี่นะคะ สำหรับ เด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้านะคะ สำหรับเด่นสี่นะคะก็จะมี สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เก้านะคะปากกาก็เหมือนจะหมดแล้วพี่น้อง สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็นห้า เก้า เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่งนะคะ แถมไปคู่หนึ่ง หก เก้านะคะ ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวเด่นนะแอดมินจะให้ไปนะคะมีเจ็ด สองเนาะ มีสามหนึ่ง นะคะ โห แอดมินลืมห้าศูนย์ได้ยังไงทุกคน ตายแล้วเขียนไปตัวเลขก็จะเยอะนะคะห้าศูนย์นะ อืม งวดนี้รู้สึกว่าจะให้เพิ่มและเพิ่มอีกนะคะเนาะ พอแล้วเนาะพี่น้อง ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์ สี่สอง หนึ่งห้า ห้าเก้านะคะสี่เก้าแล้วก็ห้าศูนย์ตัวนี้ชอบนะพี่น้อง สำหรับกันเบิ้ลนะคะ ก็จะมีหนึ่งหนึ่ง ห้าห้านะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์ศูนย์เบิ้ลไม่ค่อยมีนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะพี่น้องแอดมินคำนวณ ไม่มีแต่ว่าอย่าชะล่าใจเนาะพี่น้องเนาะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า